มี เอฟ ซี หลายท่านนะครับถามผมกันมาเยอะครับกังวลเกี่ยวกับงาน DIY Pvcgas ของเราครับพอเราทำแล้วครับเราไปเล่นแล้วครับเราจะเก็บยังไงนะครับวิธีเก็บรักษาเก็บยังไงเก็บไว้ที่บ้านมันจะดีไหมกลัวเจ้าหน้าที่จะมาตรวจค้นนะครับวันนี้ผมจะมีคำตอบให้กับเพื่อนสมาชิกที่กังวลเรื่องนี้ครับ ไปดูครับ สวัสดีครับสมาชิก pvcgas ทุกท่านครับมาเจอผมแล้วครับในช่องบาโจเก้าหนึ่งเก้าสาม DIY Pvcgas ครับตามที่ผมที่ผมจั่วไปครับ เอฟ ซี กังวลมากเกี่ยวกับการเก็บรักษานะครับจะทำยังไงนะครับ ไม่กล้าเอาออกมาเล่นบางทีก็ไม่รู้จะทำยังไงครับปวดหัวกันหมดนะครับวันนี้ผมจะมีคำตอบให้กับผู้สมาชิกเพราะ เอฟ ซี ถามมาเยอะหลายๆคนหลายๆท่านนะครับ เราต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนครับ อาร์ DIY Pvcgas ของเราครับมันเป็นอะไรครับมันเป็นสิ่งประดิษฐ์นะครับมันไม่ใช่อาวุธปืนนะครับคุณผู้ชมครับมันเป็นสิ่งเทียมอาวุธปืน เก้าองค์ประกอบของอาวุธปืนคืออะไรครับเข็มแตงชนวนและก็ดินขับนะครับมันก็คืออาวุธปืนแต่นี่คือมันคือสิ่งเทียมอาวุธปืนนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับมันไม่ใช่อาวุธปืนนะครับ pvcgas ของเราครับมันไม่สามารถจะไปฆ่าไอ้คนตายได้ครับมันไม่มีทางเพราะความแรงของมันครับมันไม่ทำให้คนอื่นถึงแก่คนถึงแก่ชีวิตได้นะครับเพื่อนๆครับอ๋อคืออย่างดีอย่างเดียวครับก็คือนะครับทำให้บาดเจ็บเท่านั้นเองคำว่าตายไม่มีนะครับเพราะความแรงมันไม่ถึงขนาดนั้นนะครับท่านเอาไปใช้เอาเอาไปใช้เน้นย้ำหลายครั้งเลยว่าเอาไปใช้ไอ้ถูกที่ถูกทางนะครับถ้าไปใช้ในสิ่งที่ถูกต้องมันก็ถูกต้องไปใช้ในสิ่งที่ผิดมันก็ผิดนะครับท่านไปยิงคนอย่างเงี้ยมันก็จะผิดกฎหมายอยู่แล้วครับไปทำร้ายร่างกายเขาครับพยายามฆ่าเขานะครับที่จริงหลังจริงมันจะไปยิงแล้วมันไม่ตายหรอกครับ นะครับ คิดเสียใหม่ครับคนที่จะเอาของของอย่างนี้นะครับเอาไปใช้ในทางที่ผิดนะครับเอาไว้ทำอะไรครับซ้อมเป้าครับไล่นกไล่กาไล่หมูไล่มาไล่แมวอย่างที่ผมว่านะครับมันไม่ใช่ว่าเอาไปทำร้ายกันมันไม่ถูกต้องนะครับผมไม่ส่งเสริมใช้ความรุนแรงก็ทำผิดกฎหมายพูดกันเหนื่อยเหลือเกินนะครับ ถ้าถ้าท่านเอาไปทำอย่างลักษณะอย่างนั้นครับเชื่อผมเถอะครับวงการนี้มันจะเสียเพราะคุณนะครับ เอาไว้เป็นไว้สันทนาการไว้หากินบางท่านไว้ล่าหนูนะครับไว้ล่านกไว้ยิงปลานะครับท่านอย่าเอาอานของเราพวกนี้นะครับไปปะปนกับของอย่างนั้นครับไปทำอาชญากรรมอย่างนั้นมันไม่ถูกต้องมันคนละอย่างถ้าท่านจะฆ่าคนนะครับเอาปืนไปเลยนะครับอย่าเอาของอย่างนี้ไปใช้มันไม่ถูกต้องนะครับ นะครับพูดจนหูฉีกนะครับไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะแล้วทีนี้ เอฟ ซี กังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่า pvcgas ของเราครับ กลัวนะครับเจ้าที่จะมาตรวจค้นนะครับผมอันดับแรกผมจะเข้าใจทำความเข้าใจกับเพื่อนๆสมาชิกก่อน เจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆครับถ้าเขาไม่เห็นนะครับไม่ประสบเหตุจริงๆครับไม่เจอด้วยตัวเองเขาก็จะไม่นี่อะไรบางท่านก็เห็นแต่ว่าถือว่ามันไม่ใช่อาวุธปืนครับก็เอาไปไว้นะครับยิงหนูยิงยิงนกเท่านั้นเองทำมาหากินนะครับท่านก็หยวนหยวนนะครับแต่ถ้าเกิดว่านะครับ ท่านถือในที่ชุมชนนะครับเพื่อนๆครับโดยไม่เกรงใจใครครับดุดันแบบไม่เกรงใจใครนะครับแล้วก็ไปยิงนะครับเล่นในหมู่บ้านกิ่งชุมชนนะครับทำให้เกิดความรำคาญนะครับเสียงดังนะครับเกิดรำคาญ นะครับคนอื่นมาแจ้งมาท่านจะซวยเอาเฉยๆนะครับห้ามไปเล่นอย่างนั้นลักษณะอย่างนั้นเด็ดขาดนะครับปลายไร่ไปนานะครับเพื่อนๆครับอย่าเอาไปที่ชุมชนในที่สาธารณะเดินกับแบกสะพายไป ห้ามทำเด็ดขาดนะครับต้องเข้าใจด้วยครับ แล้วอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนเพื่อนสมาชิกครับวิธีการเก็บรักษาวิธีการเก็บรักษาผมพูดหลายครั้งแล้วนะครับเอาครั้งนี้เป็น อี พี สาม แล้วกันครับครั้งนี้จะเป็น อี พี สาม วิธีการเก็บรักษาของเราอันดับแรกครับพี่ครับเมื่อเราเล่นแล้วครับ ต้องถอดออกทุกชิ้นนะครับอย่าเอาประกอบไว้ครบแล้วเอาไปวางไว้ไปตั้งไว้ห้ามเด็ดขาดเพราะมันเกิดจากอะไรครับเกิดจากว่าคนที่ไปเห็นเด็กไปเห็นคนอื่นไปเห็นเขาจะเอามาเล่นมันจะอันตรายนะครับเพื่อนๆครับเราโตแล้วนะครับเราอายุอ่าสิบแปด ยี่สิบปีขึ้นแล้วครับเล่นของพวกนี้ครับเราต้องรู้วิรู้รู้นิติภาวะของเราความรับผิดชอบของเรานะครับต่อสังคมและคนอื่นของคนข้างเคียงครับวิธีการเล่นครับเมื่อเล่นเสร็จนะครับถอดออกทุกชิ้นนะครับแล้วเอาไปเก็บนะครับถ้าให้ดีนะครับ แยกคนละชิ้นส่วนคนละถุงคนละอย่างไปวางคนละที่อย่าไปวางที่เดียวถ้าวางที่เดียวเกิดจากอะไรครับเด็กคนอื่นไปเห็นเด็กไปเห็นก็เอามาประกอบอีกนะครับอย่าเด็ดขาดนะครับควรจะแยกเอาไว้ อ่าแต่ละที่แต่ละห่างแต่ละอย่างคนละแบบกันนะครับเพื่อนๆครับอย่าวางไว้ที่เดียวนะครับเมื่อประกอบแล้วแล้วทีนี้ ตั้งนะครับจัดเก็บเก็บยังไงเก็บในอุณหภูมิห้อง นะครับห้ามไปวางกลางแดดห้ามไปวางที่มีอุณหภูมิร้อนนะครับเพราะจะทำให้ พี วี ซี มันเสื่อมนะครับมันจะเป็นอันตรายต่อไปมันจะปริแตกเวลาเราไปใช้งานนะครับพี่ครับเน้นย้ำอีกครั้งครับเวลาใช้งานเสร็จถอดประกอบออกทุกชิ้นนะครับแยกอุปกรณ์วางอย่าวายวางที่เดียวกันวางคนละที่นะครับเพื่อป้องกัน ป้องกันเด็กคนอื่นเพื่อนหรืออะไรกันแล้วแต่เห็นและเอาไปประกอบมาเล่นมันจะอันตรายนะครับแล้วทีนี้เจ้าของจะซวยนะครับแล้วทีนี้ป้องกันนะครับเนื่องจากว่า เอฟ ซี บอกว่าพี่ครับผมกลัวนะครับ ผมกลัวเจ้าที่มาค้นผมจะบอกอย่างนี้เพื่อนๆสมาชิกครับเจ้าหน้าที่เขาจะมาตรวจค้นทำไมครับถ้าท่านไม่ทำผิดนะครับถ้าท่านทำผิดเขาจะมีหมายค้นมาค้นที่บ้านนะครับแต่ถ้าเกิดท่านไม่ทำผิดอะไรเขาจะมาค้นทำไมนะครับถ้าเขาจะมาค้นบ้านคุณเขาต้องมีหมายค้นเท่านั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณเป็นต้องอ่าเป็นคนอ่าเป็นผู้ต้องสงสัยทำกระทำความผิดนะครับถึงจะมี เขามาตรวจค้นบ้านได้นะครับให้สบายใจได้นะครับสบายใจได้ว่าถ้าท่านไม่ทำอะไรผิดอย่าไปกลัวนะครับพี่ครับ ก็คงเข้าใจนะครับก็ เอฟ ซี ถามกันมาเยอะเหลือเกินนะครับ